รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับรายการรักด่วน
สวัสดีค่ะ
Fast Love ในค่ำคืนนี้นะครับ เราจะเติมเต็มอิ่มเอมไปกับหนุ่มหล่อระดับคุณภาพ เพราะว่าเรานำเข้าจากต่างประเทศ international
โอ๊ยอะไรขนาดนั้นเลยเหรอคะ
นี่นะครับไม่ว่าจะมาจากจีนนะฮะ
ค่ะ
ไต้หวัน
ไต้หวันค่ะ
เยอรมัน
โอ้โห
สามชาตินำเข้าหมดเลยครับวันนี้ครับ
และวันนี้ค่ะสองสาวของเราก็ไม่ธรรมดา เพราะว่าพวกเธอจะมาโชว์การร้องลิปซิงค์แบบสุดอลังการฮ่อฮ่อฮ่อ
ในรักด่วน Fast Love
At first I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side.
ปกติเนี่ยเรียนมาตั้งนานแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้แบบพูดได้แค่ประโยคเดียว
ประโยคไหนฮะ
ว่า
บอกไอ้หนี
เฮ้ยเจ๊เถอไม่ตกมอเตอร์ไซค์เว้ยเฮ้ยเร็วไปดูมันนะ
เฮ้ยมันช่วย อันนี้
เฮ้ยเฮ้ยแล้วเจ๊กกนอไว้
โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับ JSL Global Media เสนอพื้นที่ที่คนโสดสนุกได้ รักด่วน Fast Love สนับสนุนโดย AIS 3G 2100 TMB Make the Difference น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh
เอาละครับแล้วตอนนี้หนุ่มโสดของเราทั้ง3ท่านก็พร้อมแล้วเราไปพบกับพวกเขากันเลยครับ
คุณมังกี้ หนุ่มลูกครึ่งไต้หวัน Party Organizer คุณแม็ก หนุ่มลูกครึ่งไทยจีน AE สำนักข่าว คุณมอริส หนุ่มเยอรมัน เจ้าของธุรกิจร้านอาหาร Delivery
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทั้ง3ท่านนะครับเข้าสู่รายการรักด่วน Fast Love นะครับนี่3ท่านวันนี้เรา import จริงๆนะคุณผู้ชมครับคนหนึ่งนี่มาจากเยอรมัน
ใช่
ค่ะ
อีกคนหนึ่งนี่มาจากแผ่นดินใหญ่
ครับผม
โอ้มาจากแผ่นดินใหญ่
แผ่นดินใหญ่เลยนะฮะแผ่นดินจีนเลยนะฮะและอีกท่านหนึ่งนี่นะครับเป็นไต้หวัน
ค่ะ ไต้หวัน ลูกครึ่งไต้หวันอุ้ยคีฟูเราพูดภาษาไทยกับเขาได้ไหมคะ
โอ้โห มากเลย
หรือว่าเราต้อง speak English
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมเพิ่งเจอเขาเนี่ยเราจะคุยกันรู้เรื่องไหม
ไหนๆพี่ก็เป็นพี่พี่ลองคุยกับเขาก่อนดีกว่าค่ะ
Can you speak English? Can you speak English? Can you speak English? เอาจีนไงคุยกับจีน
ออกคุยกับจีนแต่เอาให้แบบเยอรมันรู้เรื่องด้วย
คุยกับจีน เยอรมัน Can you speak English?
ผมพูดไทยได้ครับ
โอ้ พูดไทยได้นะฮะ
เอาไทยดีกว่าครับ
คุณโมริสนี่เป็นลูกครึ่งเยอรมัน
ครับผม ไม่ใช่ลูกครึ่งครับเป็นเยอรมันแท้ๆนะครับ
เป็น เอาเยอรมันเลยแ
บุย
ใช่ครับ
ล้วทำไมคุณพูดไทยชัดขนาดนี้ล่ะครับ
ก็ ไม่อยู่นานนะฮะ
ตอนนี้คุณโมริสทำงานอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ก็ จริงๆผมทำหลายอย่างฮะผมทำการตลาดให้กับบริษัทหนึ่ง แล้วก็นอกจากนั้นคือผมกำลังจะเปิดร้านอาหาร Delivery ฮะ
โอ้โห
ที่มหาวิทยาลัย ABAC ฮะ
ดูแลสุขภาพเป็นอาหารที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับมาที่ท่านที่สอง
ใช่ ใช่ครับผม
คุณแม็กลูกครึ่งจีน
ครับ
คุณทำงานอะไรอยู่ครับ
เป็น AE ครับ
AE
ครับอยู่ที่ช่องข่าวช่องหนึ่งครับ
เขาบอกว่าหนุ่ม AE เนี่ยเป็นคนแบบเหมือนสาลิกาลิ้นทอง
ยังไงฮะลิ้นเก่งลิ้นไวลิ้นกระดกไม่มีจังหวะลิ้น
คือหมายถึงว่าเป็นคนพูดดีพูดเก่งขายของได้แบบนี้กะล่อน
อะไรกันล่อน
ไม่กระล่อนนะครับ
ไม่ใช่ไหมฮะ
ไม่ครับ 100%
เขาเป็นคนที่ดูแลดีเขาพูดบนพื้นฐานแห่งความเป็นจริง
ถูกต้องครับถูกต้องที่สุด
บางคนเนี่ยรู้ความจริงแต่พูดสื่อสารออกมาไม่ได้ไง
อ๋อ
นี่เขาได้หมดเลยนะฮะดูแลดีนะฮะ
ครับ
ทำไมคุณต้องปกป้องเขาขนาดนี้คะเนี่ย
ภรรยาผมเป็น AE ภรรยาผมเป็น AE
ปกป้องอาชีพ
ผมว่าจริงนะฮะนี่คืองานของเราคุณแม็กนะฮะมาที่ท่านที่สามคุณมังกี้
ครับ
ครับ
อาชีพคุณเนี่ยผมทราบข่าวมาว่ามันน่าอิจฉาเสียเหลือเกิน
อะไรอะคะ
ใช่ครับ
เขาทำอาชีพ party organizer
ใช่ครับสุดยอดเลย
มันคืออะไรครับมันคืออะไร
เป็นเหมือนผับกลางคืนอย่างนี้ครับสมมติว่าเขาอยากให้ร้านเขาดังหรือว่าอะไรเขาก็จะสร้างอีเวนต์เข้ามาสมมุติว่ามีพวก
อ่าฮะ อ่า
pool party อย่างนี้ อาจจะเป็นผู้ชายก็ต้องใส่แค่ trouser อย่างนี้แล้วผู้หญิงก็ต้องใส่บิกินี่แล้วบางคนเขาอาจจะ
ค่ะ ไม่สะดวก
ไม่เคยมาเขา
อะไรก็ฮะงานแบบว่า pool party ก็คืองานแบบปาร์ตี้ริมสระว่าย
ปาร์ตี้ริม
ใช่
น้ำ
สระ
ครับ
อาจจะต้องใส่แค่กางเกงแค่นี้
ผู้ชายจะต้องใส่ ขาสั้นแต่ผู้หญิงใส่บิกินี่
ค่ะ
ใช่ครับ
บิกินี่คือ two piece ถูกไหมฮะคุณมังกี้มีเบอร์ส่วนตัวไหมฮะมีเบอร์ส่วนตัวเผื่อต้องการอะไรไปช่วยงานคุณได้บ้างไหมฮะ
ใช่ครับหน่อย เดี๋ยวคุยกันหลังเวทีดีกว่า
โอเค นะฮะเนี่ยแต่คุณมังกี้นี่นะฮะทำงานแบบนี้เนี่ยเจอคนเจอสาวๆ
อืม
เยอะแยะสาวๆแต่ละคนแน่นอนหุ่นดีสวยทั้งนั้นเลย
แต่ผมไม่เจ้าชู้นะผมไม่เจ้าชู้นะ
ไม่ เจ้าชู้
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
มันเหมือนเป็นการออกตัวก่อนมากเลย
ออกตัวก่อนเลยแต่ผมกำลังจะถามคุณมังกี้ว่าความรักครั้งที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคุณมังกี้สำหรับคุณ
ลืมความสำคัญของแฟนผมอะตอนนั้นผมก็ติดเพื่อนมากไปครับเหมือนไปจัดนี่จัดนู่นจัดนี่ทำทุกอย่างเลยแล้วก็ความเข้าใจก็เลยไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่เลยครับหลังๆครับ
ครับ ความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณเนี่ยคุณต้องการผู้หญิงแบบไหนครับคุณมังกี้
ก็จะดูนิสัยความเข้าใจ เวลาผมจะทำงานอะไรอย่างนี้หรือว่าที่ทำงานมันก็เป็นผับกลางคืนมีผู้หญิงโป๊ะผู้ชายหล่อๆอย่างนี้เขาก็ต้อง เข้าใจกันหน่อยครับ
ไอ้ผู้หญิงโปโปเข้าใจแต่ผู้ชายหล่อๆเข้าใจยากนะคะ
ไม่
ก็ประมาณนี้ครับก็ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ คนหล่อคนสวยมาเจอกันน่ะเขาจะอยู่ในสังคมแบบนี้เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณมังกี้ต้องเข้าใจในงานของคุณ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับนี่คือสเปคของคุณมังกี้
ใช่ครับ
นะครับมาที่คุณแม็ก
ครับ
ความรักของคุณที่ผ่านมาเป็นยังไงครับ
คือคบตั้งแต่สมัยเรียนครับ แล้วก็พอผมจบมาทำงาน ก็จะไม่มีเวลาว่างไปดูแลเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยครับทำให้เราต้องห่างกันไป สุดท้ายก็แบบกลายเป็นไม่เข้าใจแล้วก็ต้องเลิกกันครับ
แล้วยังไงแล้วความรักครั้งใหม่ของคุณคุณต้องการผู้หญิงแบบไหนฮะที่จะเข้ากับงานของคุณได้
คือสเปคผมง่ายมากครับ ต้องการแค่คนที่เข้าใจผมครับ
ผมแนะนำ
ทำไมคะ
เป็นมีแฟนเป็นเจ้านายที่บริษัท
เข้าใจทุก
เข้าใจเลยว่างานคุณทำอะไรอยู่ไหนอะไรยังไง
กลับบ้านมาก็มีเจ้านายใช่ไหมครับพี่
เป็นเจ้านายทั้งในชีวิตและในการงานไปด้วย
มาที่นี่หนุ่มเยอรมันคนเดียวเลยนะฮะคุณโมริส ความรักของคุณที่ผ่านมาเป็นยังไงครับ
ที่เลิกกันนี้คือมันเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจกันมากกว่านะฮะ และคือสิ่งที่เราต้องการก็คือมันไม่ตรงกัน มันก็เลยรู้สึกค่อยๆห่างไปเรื่อยๆฮะ
ครับ
ครับผมก็เลยคิดว่าโอเคสุดท้ายก็คือถ้าเกิดมันรู้สึกว่ามันไม่มีอนาคตเนี่ย ก็เราไปหาคนที่
ที่พร้อม
ที่พร้อมกว่านะฮะ
เป็นเพื่อนกันดีกว่านะวันนี้
ครับผม
คุณชอบผู้หญิงแบบไหนครับ
ผมชอบคนไทยนะครับ
คนไทย
หรือว่าเอเชียอะไรเงี้ย เนื่องจากที่ว่าผมโตในสังคมไทยเนี่ย มันก็จะติดนิสัยไทยที่ว่าโอเค ผู้หญิงต้องขาเรียวอะไรเงี้ย ต้องแบบผิวขาวอะไรเงี้ย หน้าสวยๆหน่อยอะไรเงี้ย ไม่เหมือนฝรั่งคนอื่นที่เขาชอบแบบผิวดำๆอะไรเงี้ย
ผิวแทนอะไร
ผิวแทนนะครับ รูปร่างมีเนื้อนิดนึง ดูอวบๆหน่อยนึงนะครับฝรั่งจะชอบแบบนั้น
ไม่ใช่สเปคผมเลยครับ
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่
เราคัดมาแล้วนะฮะ แต่ละคนสวยๆทั้งนั้นเลย ตอนนี้เชิญทั้ง3ท่านนั่งประจำที่ก่อนเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับสองสาวโสดเลยครับ ในช่วงแรกพบ และตอนนี้สองสาวก็พร้อมแล้วนะครับ เราไปพบกับพวกเธอกันได้เลยครับ
คุณยุ้ยจารุวรรณพิธีกรอิสระ คุณโฟมไอริน AE บริษัทเอกชน
เดี๋ยวเรามาพูดคุยทำความรู้จักกับสาวโสดแต่ละท่านกันก่อนนะครับเริ่มที่ท่านแรกกันนะครับ คุณโฟมครับ คุณโฟมตอนนี้คุณโฟมทำงานอะไรอยู่ครับ
ค่ะ ตอนนี้โฟมเป็น AE อยู่ที่บริษัทเอเจนซี่โฆษณาแห่งหนึ่งค่ะ
เอา AE เหมือนกัน
ค่ะ
อาชีพเดียวกัน
คุณแม่ก็ AE นะฮะทำงานข่าว นี่เอเจนซี่นะฮะแหมอาจจะถูกคอกันนะฮะ
ครับ
มาที่งานของอีกท่านหนึ่งบ้างนะครับ คุณยุ้ยตอนนี้คุณยุ้ยทำงานอะไรครับ
ยุ้ยเป็นพิธีกรแล้วก็ทำอาชีพอิสระเป็นฟรีแลนซ์ค่ะทำงานเกี่ยวกับภาษาจีนด้วย
พูดภาษาจีนได้ด้วยเหรอฮะ
ผู้ตายมีลูกครึ่งจีนอีกต้อง2 คน
เดี๋ยวก่อนนะฮะนี่นอกจากเป็นนางแบบเป็นพิธีกร
เนื้อคู่หรือเปล่าคะ
แล้วพูดภาษาจีน
พูดภาษาจีนได้ด้วย
สงสัยวันนี้จะมีพรหมลิขิตนะคะ ให้เราได้เจอกัน
เดี๋ยวลองพูดให้เราฟังสักประโยคได้ไหมครับ
ปกติเนี่ยเรียนมาตั้งนานแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้แบบพูดได้แค่ประโยคเดียว
ประโยคไหนฮะ
บอกไอ้หนี
คุณโมริสอาจจะไม่เข้าใจมีภาษาแบบอังกฤษให้ด้วยไหมคะ
I love you แล้วกันอย่างนี้
I love you I love you
แทงใจพี่บน
คิ้ว
โอ้นี่ฮะเดี๋ยวว่าถ้าตอบเป็นภาษาเยอรมัน I love you นี่พูดยังไงครับ
Ich liebe dich
อ่ะยากแล้ว
อะไรนะ
Ich liebe dich
Ich liebe dich
อีคิริต
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยสอนให้ครับ
เดี๋ยวค่อยสอนนะฮะพูดถึงความรักล่ะ งานเราขนาดนี้เจอคนเยอะแยะหุ่นดีขนาดนี้ ความรักที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ความรักที่ผ่านมาเหรอคะเราไม่เข้าใจตัวเองมากกว่า เพราะว่าตอนนั้นเรายังเด็กไงคะ
ค่ะ
แล้วก็อยากมีชีวิตที่ตื่นเต้นก็เลยบอกเลิกแฟนเก่าเลย
บอกเลิกเลย
ใช่
ไปหาคนใหม่เลย
พอเราคิดได้จะกลับไปหาแฟนเก่าปุ๊บเขาก็ไม่รอแล้วนี่ก็เลยเลิกกัน
มาที่คุณโฟม ความรักครั้งก่อนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคุณโฟมอ่ะหัวเราะเลย
หัวเราะก่อนจะพูดอีก
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ค่ะ
เราไม่เคยมีแฟน
ค่ะ
เรายังโสดยังซิง
ใช่
ว้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่เคยมีแฟนนะ
ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วมีผู้ชายมาจีบไหม
ก็มีบ้างค่ะ
ต้องถามแล้วล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นทำไม
รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนชอบแบบเป็นคนตลกอะค่ะพอตลกมากๆไปผู้ชายก็แบบ คิดว่าแบบเอ้ยตลกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยมันกลัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนดีกว่ามองว่าคนตลกเป็นได้แค่เพื่อน
หาแบบซีเรียสเลยนะ สเปคของเราเราชอบผู้ชายแบบไหน ลูกครึ่งได้ไหมลูกครึ่ง
ใช่ค่ะชอบลูกครึ่ง
ชอบลูกครึ่ง
เชียว
มันเป็นการแหวกพันธุกรรมของเรานะ
ค่ะ
เราเป็นเอเชียใช่ไหมฮะ เรามีลูกครึ่งเข้ามาผสมในเรื่องของเราเนี่ย ลูกออกมาก็น่ารักนะฮะโอ้โหมาที่สเปค
ค่ะ
ของทางคุณยุ้ย
หน้าตาไม่เกี่ยงค่ะ ขอแค่มีความเป็นผู้ใหญ่นิดนึงเราก็อยากให้แฟนเราเนี่ยเป็นคนมีเหตุผลด้วยค่ะ
วันนี้ขอให้คุณสองคนโชคดีนะฮะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆศึกษาพูดคุยกันไปเกี่ยวกับเรื่องของความรักมุมมองของแต่ละท่านนะครับ เอาละครับ และเป็นธรรมเนียมของรายการของเรา สาวๆที่มายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ที่ใส่หน้ากากอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ พวกคุณนั้นจะต้องทำการโปรยเสน่ห์ให้กับหนุ่มๆแต่ละท่านได้ดูเสน่ห์ของพวกคุณนะครับหนุ่มๆพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
มาพบกับการโปรยเสน่ห์ของสาวโสดท่านแรกของเราในค่ำคืนนี้นะครับ เธอโล้เรือสำเภามาจากจีนแผ่นดินใหญ่ มาจากโซเถากับโชว์ชุดนี้กับบทเพลงที่มีชื่อว่าเวี่ยวเรี่ยงใต้เปี่ยววอตรีซิน
หรือว่าเพลงพระจันทร์แทนใจฉัน
เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ เอาละครับ จากซัวเถาจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ เราจะข้ามน้ำข้ามทะเล กลับไปที่ผืนแผ่นดินทะเลทราย กับนครเวกัส กับโชว์ชุดนี้ของคุณโฟม
At first I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along.
ชีโวไอนีโยชีชีป้าเป็นโชว์ที่หวานซึ้งจริง ๆ เลยครับ เหมือนนั่งกินเป็ดปักกิ่งอยู่ภัตตาคารอาหารจีนยังไงอย่างนั้น ส่วนคุณโฟมกับเพลง I Will Survive ก็ทำเอานึกถึงอัคคาซ่าพัทยาเลยทีเดียว สามหนุ่มของเรานั้นนั่งดูฟินว่าเคลิ้มกันไปเลย
สุดเลยนะฮะวันนี้สองสาวโสดของเราผมบอกแล้วคัดมาแล้วฮะแต่ละคนลีลาเด็ดสุดยอดจริงๆนะฮะเด็ดยิ่งกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกซะอีก
ค่ะ ถูกต้องค่ะถ้าสมมติว่าสามหนุ่มนะคะ
โอ้โห
ไม่มีเวลาโล้สำเภาหรือว่าไปเวกัสไม่ไหว แนะนำสีลมซอย2ไปก่อนนะคะสำเนียงชุบๆเหมือนกันค่ะ
คล้ายๆกัน แต่วันนี้พิเศษจริงๆนะฮะแหมตอนคุณยุ้ยร้องนี่นะฮะแหม
ค่ะ
บรรยากาศร้านอาหารจีนมาเลยนะฮะเป็ดปักกิ่งนะฮะ
หูฉลามมาเลยค่ะ
นะฮะบันโถชาร้อนๆสแกนใช่เลย
คือหิว
อืม
เต้นไปบรรยากาศใช่เลย พอคุณยุ้ยโชว์เสร็จปั๊บ
ค่ะ
ตัดกลับมาที่คุณโฟมนี่นะครับแหมเหมือนพาเราไปอยู่ที่ลาสเวกัส
ค่ะ
เป็นคนสนุกสนานทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะ
นะครับ เห็นสาวๆโปรยเสน่ห์ไปแล้วหนุ่มๆผมให้หนุ่มๆเลือกกันเลือกเล่นๆคุณโมริส เท่าที่คุณเห็นสองสาวโปรยเสน่ห์ให้พวกคุณดูแล้วเนี่ย คุณชอบใคร
ตามตรงเลยนะคือผมแอบชอบคุณยุ้ยนะฮะ
คุณยุ้ย
ครับผมเพราะว่าคือเขายิ้มน่ารักครับผมชอบคนที่แบบยิ้มเก่งอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อนะฮะชอบสไตล์แบบเอเชีย
ยิ้มได้ทั้งวันเลย
มาที่ทางคุณแม็ก คุณแม็กครับระหว่างที่โชว์ของคุณยุ้ยกำลังกรีดกลายระหว่างใกล้ตัวคุณเนี่ย คุณยื่นคอมาทำไมครับ
คือกลัวเขามือไม่ถึงครับ
แล้วฮะ
เราบริการเขานิดนึง
บริการยื่นคอนี่นะฮะเดี๋ยวขอดูอีกทีนะฮะ เฮ้ยมันจะเกินไปแล้วนะฮะมีมืออยู่กับที่เลยนะแต่คอไปอ่ะ
ครับ
คุณชอบใคร
ผมคิดว่าผมชอบคุณยุ้ยครับ
คุณยุ้ยอีกแล้ว
เขาดูเหมือนว่าจะเป็นลูกครึ่งจีนและคือผมเป็นลูกครึ่งจีนเหมือนกันผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเราเป็นเชื้อสายเดียวกันอ่ะมันก็น่าจะไปด้วยกันได้นะ
อ๋อน่าจะพูดถูกคอ
ใช่ครับ
นะฮะคนใกล้เคียงกันแบบจีนเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับอ่ะมาที่ท่านสุดท้าย คุณเห็นแล้วคุณชอบใคร
โฟมครับ
เหมาะกับอาชีพอย่างคุณเลย
ใช่ครับ
Party Organizer
Crazy
มันเหลือเกินถ้าไปอยู่ในงานของเราคงจะสนุกสนาน
ใช่ดังไปเลยครับ
ดังเลยฮะอย่างที่ดังเลยใช่ไหม
ใช่
ขอโทษนะคะอันนี้หาแฟนหรือหาพนักงานคะ
แต่ไปทำงานร่วมกันไงบริษัทเราจะดังเลย
ใช่ครับ
นะฮะในช่วงหน้านั้นสาวโสดแต่ละท่านจะนำสิ่งของที่บ่งบอกความเป็นตัวตนของพวกเขามาให้พวกคุณได้ดูกัน พักตรงนี้สักครู่นะครับช่วงหน้าเราจะกลับมาตามหาความรักกันต่อกับรักด่วน Fast Love คุณลิตาครับวันนี้สิ่งของมีอะไรบ้างครับ
เค้ก abstract ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
วันนี้คุณปาร์ตี้และคุณไนซ์คู่รักด่วนของเรานัดกันมาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะจะหวานแหววปนเหงื่อท่วมแค่ไหนไปดูกันเลยครับ
อย่างที่บอกครับผมชอบเตะฟุตบอลชอบออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ก็เลยมีเวลาว่างวันนี้ก็เลยชวนเขามาวิ่งนะครับ
ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากอะค่ะเพราะว่าง่ายๆก็ใส่ผ้าใบมาวิ่งได้เลยอย่างนี้ค่ะ
ก็กิจกรรมวันนี้ก็ประทับใจตรงที่ได้เห็นเขามาออกกำลังกายอันนี้คือเรื่องจริงเลยเพราะวันๆไม่ทำอะไรถ่ายแต่รูปแล้วก็ช้อปปิ้งอย่างเดียว
เขาเป็นคน take care ผู้หญิงเก่งค่ะเป็นคนน่ารักค่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย